คือหนูช็อกมากอะไรรู้ปะคือหนูช็อกมากกับจำนวน <laughs> น้องมีกันอยู่แค่ห้าคนเองเหรอ เป็นจำนวนที่ช็อกนิดนึง คือแบบยังไม่ครบรถโชว์เลยนะ
I wanna go Love Trip ไปยังขอบฟ้าของเวลา Love Trip กลับไปได้ไหมก็คิดถึงเธอรู้หรือเปล่าฟ้ากลางแดดส่องยิ้มมองไม่เคย
จากนี้จะพบเจอวันดีๆ จากนี้จะพบเจอวันของเธอ จะแพ้จะพลั้งพลาดไปสักเท่าไรพรุ่งนี้ไม่ไกลเตรียมชนะไว้ได้เลย ความฝันไม่ช้าไม่นานเกินรอ หากเธอไม่ท้อไม่ยอมใดๆ ก็ความพยายามไม่ทำได้ใคร แค่คิดแล้วทำเสมอไม่นานเธอก็จะสมดังใจ พูดถึงนี้ดีกว่าน้องรุ่นสามก็เปิดตัวไปแล้วเนาะ ก็คือทุกคนช็อกไหม คือหนูช็อกมาก คือหนูช็อกมากอะไรรู้ปะคือหนูช็อกมากกับจำนวน <laughs> คือตอนแรกอะคือเหมือนตอนรุ่นสองอะเรามีโอกาสเข้าไปแบบเขาเรียกส่วนร่วมเยอะ เออ แต่เหมือนพอรอบเนี้ยเหมือนทุกอย่างมันเร็วมาก แล้วเราไม่ค่อยได้แบบมีส่วนร่วมมากมายอะไรอย่างงี้ เออ คือแบบไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดอะแต่ว่าคือก็เห็นอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เข้าไปใกล้ชิด แล้วพอเขาคัดออกมา ก็คือช็อกมากว่าน้องมีกันอยู่แค่ห้าคนเองเหรอ มันแบบ <gasps> เป็นจำนวนที่ช็อกนิดนึง คือแบบยังไม่ครบรถโชว์เลยนะ <laughs> ยังไม่ครบรถโชว์รถโชว์หกคน แต่วันนี้มีแค่ห้าคน แต่ก็คือคือเราแบบเข้าใจนะ เพราะว่ามันพี่นะน่าจะอยากให้แบบว่าคุณภาพแบบ quality แบบ สุดๆ คือที่สุด คือจึ้งฉันเลือกมันแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็เลยคิดว่าแบบโอเค เข้าใจ แค่ตอนแรกแบบตกใจนึงห้าคนเหรอพูดจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างงี้ คือเหมือนได้เจอน้องไม่เยอะมากค่ะ ยังได้เจอแบบคุกคีกันได้ไม่เยอะมากขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าน้องๆน่ารักนะ คือน้องก็ดูตั้งใจกันมาก แต่ว่าเหมือนคุณคุณลีนอะแอบมาเล่าให้ฟังว่าเหมือนน้องเพลินอะแอบมีใจ แต่ว่าน้องไม่กล้าพูดอะไรอย่างงี้ น้องดูเป็นคนขี้เขิน ก็เลยแบบอุ๊ย เราต้องแบบ เราต้อง เราต้องไปเตาะน้องละ เราต้องไปเตาะน้องเยอะๆละ แต่น้องจะได้กล้าคุยกับน้องมากขึ้น คุยกับใครแล้วมากคือก็คุย คุยไม่เยอะเลยอะยังคุยได้ไม่เยอะเลยคือ ด้วยความที่เราพักงานมาด้วยไง เออ ก็เลยแบบว่ายังมีโอกาสได้คุย ได้คุยไม่เยอะเท่า ไม่เยอะมาก เออ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปคุยมากขึ้น แต่เหมือนแบบ คือกลับมาแล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือน้องเพลินอะน่าจะเข้ากับหนูได้ดี เพราะว่า feel คล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ทุกคนแบบดูพูดถึงน้องคนนี้ว่าจะแบบเป็นแบบ angel angel ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย คือโตมาเป็นหนูแน่ ก็เลยแบบโอเค คนเนี้ยน่าแบบน่าสนใจ ก็เลยคิดว่าจะไปคุยเยอะๆ เออ ทุกคน <laughs> อย่าเพิ่ง ship คือหนู <laughs> หมายถึงว่าแบบน้องเขาน่ารักดี แล้วคือแบบก็ได้ดูตอนที่น้องซ้อม แล้วก็ตอนที่น้อง perform ใช่ไหม รู้สึกว่าน่ารักมาก คือน้องเต้นเก่งนะ แล้วน้องมีความแบบโพเด็กอะแบบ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 หน้าเหมือนมามิโปโกะของจริงอะ คือแบบ น่ารักมากคือแบบไม่บอกเกิดเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าชอบคนนี้เหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ขี้อายแบบจริงๆเฮ้ยเออขี้อายเหมือนจริงๆตอนแรกๆเดี๋ยวเราช่วยปั้นแล้วเดี๋ยวเราจะแบบมาน้องจะแบบเออพูดเยอะเลยคือแบบน้องก็ดูน่ารักดีเออใช่แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่หนูชอบก็คือน้องขวัญเพราะรู้สึกว่าชีสวยอะหน้าชีเป๊ะคือจริงๆหนูชอบตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกแหละเพราะว่าเหมือนตอนที่เราได้สัมภาษณ์น้องตอนงานเปิดตัว LOVETRIP ใช่ปะเราก็เลือกมาแล้วว่าน้องขวัญเนี่ยเป็นคนที่เราอยากจะถามคำถามตอนนั้นเลยก็เลยถามไปเพราะว่าชีหน้าตาดีมากชีสวยแล้วชีก็แบบคือจำได้ว่าใน ไอ จี คือไปส่องไงเออเราก็แบบทำการบ้านนิดนึงว่าแบบเอ้ยน้องยังไงก็คือไปส่องชีว่าชี follow เราด้วยเออก็เลยแบบโอเคงั้นเราถามชีละกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องหน้าคล้ายปริมะมากเออก็เลยรู้สึกว่าโอ้จริงด้วยหน้าชีแบบเป๊ะเหมือนน้องปริมะเลยคือรูปโปรไฟล์อะสวยมากเออลินลินมีโอกาสไหม ใช่หรอ คือรู้สึกว่าหลิงหลิงเขาดูมีความเป็น คือด้วยความที่เขาโตสุดปะ เขาก็เลยอาจจะดูมีความเป็นผู้นำอยู่ดูแบบว่า แต่คือน้องน้องจะอยู่สีน้องไหมคือเขาเกิดปีเดียวกับหนูแต่เรียกว่าน้องก่อนละกัน คือหลิงหลิงเขาจะอยู่สีส้มกับหนูไง ก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปแบบ make friends เหมือนกัน เป็นอีกหนึ่ง target <laughs> เป็นอีกหนึ่งคนที่เราต้องไปคุยด้วยเยอะๆเหมือนกัน เพราะว่าอยู่สีเดียวกัน แล้วก็อยู่เท่ากันด้วย คือคนเกิดปีเดียวกันเนี่ยมันน้อยนะ แล้วมาเพิ่มเป็นขบวนแก๊งก็คือหนูจริงๆนี่นี่แล้วก็หลิงหลิง ก็เลยคิดว่าโอ๊ยเลิศ แล้วก็รันมาใช่ไหมน้องรันมาก็คือ main vocal ตอนที่แบบร้องสามหกห้าก็คือร้องดีมากร้องสดนะทุกคนน้องๆคือเต้น ซี จี เอ็ม เสร็จแล้วก็ร้องสามหกห้าต่อกันเลยก็คือแบบไม่ธรรมดานะมันมันยากอยู่นะใช่ไหมส่วนน้องแพรก็คือคือน้องแพรเนี่ยคือคนที่คุยด้วยเยอะสุดเลยโอเครู้แล้วว่าคุยกับใครเยอะสุดคุยกับน้องแพรเยอะสุดเพราะว่าน้องแพรมาอยู่หอตั้งแต่แรกๆ <laughs> แล้วเราก็เลยได้เจอน้องแพรเยอะเออแล้วก็ได้ได้คุยเยอะแล้วน้องก็จริงๆก็ดูน่ารักนะคือเหมือนแบบวันนั้นที่ถ่ายงานใช่ไหมถ่าย photo set อะแล้วหนูหาโทรศัพท์ไม่เจอคือหนูแบบไม่รู้ว่าโทรศัพท์ไว้ที่ไหนแล้วแบบมีใครโทรศัพท์เราไหมคือไม่ได้มีใครสนใจที่จะช่วยใช่ไหมไม่มีใครสนใจคือทุกคนแบบก็ทำของตัวเองแต่ว่าน้อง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 แพรอะแบบสนใจคือแพรแบบฮะพี่จะหายโทรศัพท์ยังไม่เจอหรอเดี๋ยวให้หนูช่วยโทรให้ไหมแล้วก็แบบพยายามแบบเดินแบบเดินหาโทรศัพท์ให้อะเออก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยคือจริงๆเขาไม่ต้องสนใจก็ได้คือมันเป็นเราเองที่เออทำโทรศัพท์หายคิดว่าคือคนก็แบบอาจจะแบบไม่ได้แบบเอออะไรขนาดนั้นแต่คือชีก็ยังแบบสนใจแบบช่วยหาช่วยโทรให้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบรู้สึกว่าน่ารักดีนะแต่ละคนแต่ว่าเราก็ต้องลองไปตีสนิทกับน้องเรื่อยๆนะคะขอบคุณน้องแพรที่ช่วยเลี้ยงพี่เจิ้นจริงขอบคุณนะคือชุด Neko Wars มันมีแค่ถุงมือแมวใช่ปะแล้วก็มีหางอะไรน้องแพรก็ช่วยใส่ถุงมือบอกพี่เจิ้นช่วยใส่ถุงมือไหมแล้วก็ใส่ถุงมือ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเค้งๆอ่ะ เออแล้วก็รู้สึกว่ารันมาเนี่ย skill เอ็ม ซี ดีอยู่ คิดว่าเลิศในอนาคตก็คือจะเป็น เอ็ม ซี คนต่อไปของ ซี จี เอ็ม แน่นอนครับอุ้ยพูดถึงร้องท่อนไหนก็เพราะก็เลยนึกได้ถึงเพลง Chance No Junban นะคะ ตอนนี้ก็ลงทุก streaming platform แล้วก็คือไปฟังกันได้ ตอนนี้ก็คือมีใน Spotify แล้วใช่ไหม ก็ได้ยินเสียงเราแบบชัดชัดชัดขึ้น ก็ดีนะมันแบบว่าเพราะดีอะไรอย่างงี้ แต่ตอนแรกคิดว่าแบบเขาจะ mix ออกมาให้มันแบบดูแบบ กว่านี้ แต่ว่ามันมันเหมือนเขา mix ออกมาให้มันดูเป็นเสียง overall ที่ดูโตนิดนึง คือรู้สึกว่าเพลงชานโสจุนมันเป็นเพลงที่แบบว่าค่อนข้าง positive มากเลย คือบางวันไหนที่รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบคิดลบจัง <laughs> อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าฟังเพลงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเออคิดบวกขึ้นนิดนึง ชอบนะ มันเป็นเพลงที่น่ารักจูๆแล้วก็แบบดีใจมากเพราะว่าตอนงานทานาบาตะใช่ไหม แสดงเพลงนี้สองครั้ง แล้วก็มีไฮทัชใช่ไหมพอแสดงเสร็จก็มีไฮทัชแล้วก็ตอนไฮทัชก็มีแบบคนเข้ามาบอกว่าแบบดีใจที่แบบได้ยินเสียงหนูอีกครั้งชอบเสียงหนูอะไรอย่างงี้ทั้งที่เขาอะไม่ได้แบบคามิเราหรือว่าชอบเราอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาก็ยังชอบอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบว่าดีใจขอบคุณมากๆค่ะ เมื่อวานเปิดฟังเพลง ซี จี เอ็ม แล้วก็รู้สึกว่าเออมีเพลงเพลงเรามันก็เพราะดีเหมือนกันนะ <laughs> อยากขึ้นแสดงเพลงไหนใน Request Hour อยากแสดงกิงฮัมเชคค่ะ <laughs> อยากแสดงกิงฮัมเชคแล้วก็อยากแสดงไมชิกะค่ะไมชิกะมุกานิค่ะโหวตให้ฟอยนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าคิดว่าถ้าได้เต้นกิงฮัมเชคก็ดีเพราะว่าไม่ได้เต้นกิงฮัมเชคนานมาก <laughs> นานมากแล้วอ่ะ คือล่าสุดก็คุยกับน้องนา น้องแชมมีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าวันวันที่ไฮทัศทานาปาตาคือเขาใส่ชุดลายกิงฮัมกันมาแล้วก็บอกโอ๊ยคิดถึงกิงฮัมเชค เออเจเจด้วย เจเจก็บอกว่าตอนนั้นที่ไปโรโชว์ดีใจมากเลยที่ได้เต้นกิงฮัมเชคเพราะว่าได้ไปกับพี่เองอะไรอย่างงี้แปลว่าเพลงไม่ได้ถ้าเพลงไปก็จะได้เต้นเออน้องนาก็บอกว่าอยากไปโรโชว์กับพี่เองอีจะได้เต้นกิงฮัมเชค เออ ก็เลยคิดว่าถ้ารอบหน้าหนูได้ไปโรโชว์น่าจะได้เต้นกิงฮัมเชค
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.